ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันของคุณแจ็คนะคะ เพิ่นจะฝันเป็นประจำส่วนมากเลขเพิ่นจะเลขฝันเลขผีมาบอกนะคะ สำหรับงวดนี้ เพิ่นจะบ่เล่าความฝันนะคะ เพิ่นมาบอกว่าผีมาบอก คืนแรกจะมาบอกสามตัวนะคะคืนต่อมาก็จะมาบอกสามตัวเพิ่นเลยตัดเป็นล่างคืนแรกจะตัดเป็นบนนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับคุณแจ็คนะคะ งวดวันที่ สิบหก กันยา สองห้าหกเจ็ด นะคะ คุณแจ็คสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้คุณแจ็คขอโทษนะคะ ตั้งหลายวันไม่ได้โทรกลับ
ครับผมไม่เป็นไรครับ
สาม สามสายสี่สาย คุณแจ็คโชคดีไหม
ก็ เลขเลขอันซื้อสี่เก้ามันออกเก้าสี่ครับ
อ๋อ ซื้อไม่ได้กลับ โอ้ เสียดายนะคะ
ครับเลขเลขอันซื้อไม่ได้ก็เลย ไม่ได้ซื้อครับ
อ๋อ ไม่ได้ซื้อ เลขเอ่อสี่เก้านี้ความฝันหรือว่าไงคะ
ครับผม ใช่ครับ
แล้ววันนี้ฝันหรือยัง
เลข ฝันฝันแล้ว
ฝันตั้งแต่ต่องวดเลยเหรอ เห็นโทรมาตั้งแต่วันที่สามแล้ว
ใช่ครับ
ไม่ได้โทรกลับเลย ฝันว่าไงคะ ว่างวดนี้ฝันว่าไงมาแบ่งปัน เอฟซี
ก็
หน่อย
ให้แค่สองคู่ครับผม
ฮะ
ให้สองคู่
อ๋อให้สองคู่
ครับ ให้ หกห้าศูนย์
หก ห้าศูนย์
ก็ เจ็ดสองหก
เจ็ด สองหก
ก็ สองตัวก็แปดเจ็ดครับ
สองตัวนี้ล่างใช่ไหมคะ
ครับ
แปดเจ็ด ข้างล่างหางเดียวเหรอคะอาจารย์
เอ่อตัวกันก็ห้าแปดครับ
กันห้าแปด
ครับ
ตัวเน้นคือแปดเจ็ด ตัวกันคือห้าแปด
ครับผม
เอ่อ ข้างบนนี้ตัดจากตรงนี้ใช่ไหม ตัดตรงห้าศูนย์กับสองหกใช่ไหม
ครับผม ครับ
อ๋อ อันนี้บน อันนี้ล่าง ข้างบนสองตัวจะเป็นห้าศูนย์กับสองหกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่ที่ว่ามันออกหมดก่อนอันนี้ที่ผมฟังว่าข้างบนอ่ะเจ็ดแปดแต่ผมจำไม่ได้หมดจริงๆผมก็ให้อยู่นะผมบอกถ้าสอบหกก็เอาหกใส่วันที่สิบหกผมจำได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ยุทธยาบอกว่าเอาอย่างนี้ด้วยด้วยเหรอผมก็บอกว่าเอาอย่างนี้บางคนก็ถูกนะ
ค่ะ
ใช่เพื่อนที่ไปทำงานด้วยกันก็ถูก เอาถูกสามตัว
อ่าหกห้าศูนย์หกห้าศูนย์
เพราะว่าผม ใช่
กับเจ็ดสองหกคุณแจ็คเน้นชุดไหนคะ
ก็ที่สองสองห่างนี่ที่เน้นหมดแหละสอบสอบสองห่างเนี่ย
อ๋อน้ำ น้ำหนักเท่ากัน
ใช่มาเข้ากัน
แล้วห้าศูนย์กับสองหกก็น้ำหนักเท่ากันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม เลขนี้จำเป็นต้องกลับไหม
ก็ถ้าถ้ากลับ ถ้ากันไว้ก็กลับก็ได้ครับผม
กลับด้วย
มันเคย มันเคยออกก็กลับที่ผมให้บ่อยมันเคยออกก็กลับ
ค่ะ
มันหนึ่งสี่มันก็ออกสี่
กลับด้วย ถ้าจะไม่ให้กลับก็จะว่า ตรงเกินไปเนาะ
ใช่ ใช่
สรุปว่าแนวทางของคุณแจ็คนี่เป็นเป็นเลขความฝันใช่ไหมคะ
ใช่ในความฝันครับ
แต่ฝันยังไงไม่บอกใช่ไหมคะ
ใช่
ไม่เป็นไรเอาแต่ตัวเลขก็ได้อ่าแนวทางของคุณแจ็คนี่เป็นเลขความฝันข้างบนนี่หกห้าศูนย์
ครับ
กับ เจ็ดสองหกน้ำหนักเท่ากันและสองตัวให้ตัดเป็นห้าศูนย์กับสองหกแล้วข้างล่างข้างล่างให้แปดเจ็ดกับห้าแปดเน้นแปดเจ็ดกันห้าแปด
ว่าเพราะพวกที่มันบางครั้งที่มันบอกหนนะครับ ว่า
อ๋อ
กันสองห้าก็ได้ บางทีทีมันบอกหน
อ๋อสรุปว่าเลขทั้งหมดทั้งมวลนี่ผีบอกใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อผีมาเข้าฝัน
ใช่
บางครั้งเขาอย่างว่าเนาะบอกบอกก็ต้องขึ้น
บางครั้งเมื่อแต่ก่อนเนี่ยผมให้ศูนย์อะไรนะห้า
ต้องขึ้นลงด้วย
ห้าห้าสามใช่ไหมมันออกศูนย์สี่นะบางครั้งก็ขึ้นด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย
ห้าสาม
ใช่มันเคยออกแบบนี้แต่ก่อนนะ
ห้าบอกห้าสามออกห้าออกออกห้าสี่
ออกศูนย์สี่ตอนนั้นมันออกห้าศูนย์สี่ใช่ไหม
อ๋อ
ผมให้ประมาณ ศูนย์ห้าสามนะผมจำได้มันมันออกมันกลับกัน
อ๋อ อ๋อมันมันขึ้น
บางทีมันก็ลดแต้มด้วยขึ้นแต้มด้วยอะไรเงี้ย
ห้าศูนย์สามมันออกห้าศูนย์สี่
ใช่
เราก็ต้องซื้อเป็นด้วยเนาะผีเขาไม่เขาไม่บอกตรงๆเนาะเราก็ต้องซื้อเป็นด้วย
ไม่ได้บอกตรงๆใช่
บางครั้งผีบางตัวก็แม่นนะบาง
ขนาดผมฟันว่าเจ็ด
บางตนก็แม่นบางตนก็
เจ็ดแปดเนี่ยผมที่จำไม่ได้หมดจริงๆเขาก็ให้ตรงๆเลยแหละ
ค่ะ
จำไม่หมดก็เลย เอาหกใส่ดูเขาก็ถูก
เคยไปทำบุญให้เขาไหมคะ
เคยเคยขับไปใส่บาตรครับ
อ๋อไปใส่บาตรให้
ตอนผมลงมาจากบ้านใหม่ๆเนี่ยผมได้ที่สี่หกบวชนั้นเนี่ยเขาให้ตะโกนมาดังตอนที่ สว่างแล้วอ่ะจนแดดแดดสองอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ผมนอนในห้องนี่แหละ ก็บอกตื่นเร็วตื่นเร็วลอตเตอรี่จะมาแต่ลอตลอตเตอรี่ก็มาจริงๆนะ
อ่า
เงินเมื่อสองร้อยแต่เขาขายแค่สองใบเราก็กลัวมันพลาด
ค่ะ
ช่วงนั้นมันออกข้างล่างอ่ะเจ็ดเจ็ดแต่ไงผมก็ซื้อสองเจ็ดเจ็ด มันก็ออกเจ็ดเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สี่สี่สี่หก ใช่งวดนี้ทั้งบนทั้งล่าง
อืมมีมีแต่ ผีตนเดิมนี่เหรอคะ
ใช่
อ๋อเป็นผีผู้หญิงหรือผู้ผีผู้ชาย
บางครั้งก็ผู้ชายที่ที่มาบอกเราตะโกนนะเป็นผู้หญิง
อ๋อส่วนมาก ถูกเป็นประจำนี้มีแต่เลขผีบอกเหรอคะคุณแจ็ค
บางครั้งก็ ปีทุกซองนะผมถูกทั้งปีแต่ถูกน้อยพอไม่มีทุนซื้อแค่สิบบาทยี่สิบบาท
อ๋อ อ๋อเป็นยังไงถ้าถ้าซื้อเยอะๆไม่ออกหรือว่าไง
ใช่ บางทีมันไม่ออก
อื
ใช่มันไม่ออก
ม ก็เลยซื้อน้อย
ที่หนึ่งสามหนึ่งก็สามตัวเลยนะไปบอกคนข้างๆเขาถูก เขาได้แสนหนึ่ง
ๆอืมแล้วแล้วงวดนี้งวดนี้สรุปว่าเลขเลขผีบอกเนี่ย
ใช่
อ่าระหว่างหกห้าศูนย์ กับ เจ็ดสองหกนี่ผีตนเดียวไหม
ใช่ที่ต้นเดียว
แล้วแล้วข้างล่างนี่ผีคนละคนละตนหรือว่า
ก็มันมีสองฝันนะเขามาบอก
อ๋อสองวันสองคืนสองฝันอีกคืนหนึ่งฝันได้สามตัวอีกคืนหนึ่งได้สองตัวประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่เขา คืน ใช่
อืม
ที่ผมตัดออกกลัวว่ามันจะหลายตัวจริงๆเขาก็บอกแบบนี้ว่า ให้ ห้าแปดเจ็ดนี่แหละถ้าจะให้มันจะเป็นสามคู่ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ผมก็เลยตัดออก
อ๋อห้าแปดเจ็ดก็เลยตัดออกเป็นแปดเจ็ดแล้วก็ห้าแปดประมาณนี้อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเพราะว่าเราต้องตัดข้างหน้ากับข้างหลัง
ใช่ แต่ ช่วงมันออกเลขซ้ำกันนะมันออก เก้าหนึ่งแล้วข้างล่างทีนี้เขามาบอกให้ผมอีก หนึ่งเก้าหนึ่ง ผม
อืม
ผมไม่ได้เจอเขาก็ทวงอยากกินผลไม้
โอ้ <laughs> เขาบอกถูกเนาะไม่ซื้อก็ตามเขาก็ต้องมา
มันเลข เลขตัวเก่าเนาะเลขตัวเก่าผมก็เลยไม่ซื้อ
ไม่ซื้อก็ต้องมาทวงเหมือนเดิมเพราะว่าเขาบอกถูกเนาะ แล้วแล้ว
พอเลขมันออกแล้วอ่ะเก้าหนึ่งใช่ไหมทีนี้เขามาบอกว่าหนึ่งเก้าหนึ่งงวดนั้นมันออกข้างบน
แล้วงวดนี้เขาจะกินอะไร
งวดนี้ เขายังไม่ได้ออกเลย
อ๋อถ้าเลขออกเขาจะบอกใช่ไหมว่าเขาจะกินอะไรอ๋อ่
ใช ใช่ถ้าเราไม่ได้ซื้องวดนั้นผมไม่ได้ซื้อไง
อ๋อ คือเขาบอกไปแล้วถ้าถูกนี่ซื้อไม่ซื้อก็ตามต้องออกมาแล้วต้องมาทวงใช่ไหม โอ้โอ้สุดยอดเลยเนาะ
ทวง จนผมละเมอ ละเมอว่าเขาจะมาบีบคอ
โอ้ <laughs> โอ้
ตอนนั้นเป็นผู้ชายแล้วเนี่ย
อืม
ประมาณสามคน
อืม
อ่า
อยู่อยู่แถวไหนคุณแจ็ค
พอมาเหรอ
ทำงานอยู่แถวไหนทำไมผีมาบ่อยจัง
แถวเอกชัยเจ็ดสอง เขาบอกสมัยก่อนคนที่มาก่อสร้างนะมีคนตายในนี้เป็นอุบัติเหตุอะไรสักอย่างนะ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อเขายังไม่ไปผุดไปเกิดเขาคอยมาให้โชคให้ลาภ
เวลาเวลาวันพระนะผมไม่สวดมนต์เนี่ยมันก็มีคนมาเคาะอะไรประตูนะ
อ๋อนอนไม่ได้เลย
ใช่ผมก็สวดมนต์คืนนี้ผมก็สวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิ แล้วก็จะได้นอน ถ้าไม่ทำแบบนั้นนะก็จะมีคนมาเคาะประตูเราเนี่ยแหละ
อืม อื
เขาบอกว่าเป็นเทวดาคุ้มครอง
ม
แล้วก็ที่ผมฝันว่าได้ห้าแปดเจ็ดนี้ตอนตอนที่มันออกหก อย่างแปดหกเจ็ดนะผมฝันเห็นเรื่องเทวดาอะไรเลยนะเขาลงมาแต่ผมเหมือนเทวดา คนหนึ่ง เขามีแบบว่า เขานะเป็นเหมือนกับผู้น้อยมีผู้หนึ่งเป็นผู้ใหญ่ เหมือนกับเป็นอาจารย์ใหญ่ที่สุดนะแต่เป็นเทวดาเข้ามาห้าหกคน
อืมอืม ค่ะ
แล้วก็เขาก็รังแกคนที่ เหมือนกับแบบแบบว่าเป็นผู้น้อยอ่ะเขารังแก
ค่ะ
แต่เขาใส่ชุดอะไรนะกระเบนกระเบนอะไรสักอย่างไม่เทวดานี่แหละ ตอนนี้
สรุปว่างวดนี้ ผีมาเข้าฝันบอกนี้บอกสองคืนอีกคืนหนึ่ง
ได้สองคืน
อีกคืนหนึ่งนี้เป็นหกห้าศูนย์กับเจ็ดสองหก
อ่า อ่า
แต่อีกคืนหนึ่งนี้เป็นห้าแปดเจ็ดแล้วคุณแจ็คก็เลยตัดให้เป็นแปดเจ็ดกับห้าแปดให้เป็นเลขล่างใช่ไหมคะนนทิยาเข้าใจถูกไหม
ใช่ ใช่ ใช่ถูกครับ
อ้าวขอบคุณคุณแจ็คมากๆนะคะที่ให้แนวทางงวดนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของคุณแจ็คนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์แล้วว่านนทิยากับคุณแจ็คนะคะเพิ่นเป็นเลขความฝันนะคะบางคนก็ว่าเข้าใจคิดว่าเป็นเลขสูตรว่าแม่นเด้อค่ะเป็นเลขความฝันฝันสองคืนนะคะคืนแรกฝันว่าผีมาบอกนี่เป็นหกห้าศูนย์กับเจ็ดสองหกนะคะ คืนต่อมาเพิ่นมาบอกห้าแปดเจ็ดนะคะเพิ่นย่านนนทิยาบ่เข้าใจเพิ่นก็เลยตัดให้เป็นแปดเจ็ดกับห้าแปดนะคะนะคะเป็นเลขล่างนะคะ นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเพิ่นเข้ามาเป็นประจำถูกเป็นประจำนะคะแต่ว่าเท่าต้องทำโค้งสุดท้ายนำนะคะ นะคะนนทิยาขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีกันแนวทางความฝันของคุณแจ็คเลขฝันผีบอกนะคะ